มันก็คือ4คูณด้วย 1.7 ไอ้4 1 4ป่ะ เท่าไหร่นะ 5.6 ใช่ไหม 5.6 เมตรนะ ชิ้นส่วนนี้เป็น truss ก็คือยึดด้วย hinge บนล่าง มันก็จะไม่มีโมเมนต์ ถูกไหมครับ แต่เมื่อใดก็ตามถ้าชิ้นส่วนนี้มีโมเมนต์อ้าวต้องออกแบบแบบ unity check แล้ว แต่อันนี้มันเป็น truss มันเป็น pin pin มันก็จึงไม่มีโมเมนต์ คุณได้แรงเท่าไหร่นะ 5.09 ถูกไหม อาจารย์จะพยายามวาดนี้เสมอเลย เพื่อที่จะเตือนความจำตรงนี้คืออะไรครับ CC ถูกไหม อันนี้เป็นอะไรครับ
KL ส่วน R
อันนี้คือ F เอา F อะไรไปแล้ว FA แล้วกัน
FA
ขั้นตอนแรกคุณต้องคำนวณหาอะไรก่อน
CC
CC ก่อน CC ก็130 134ประมาณนี้ เฮ้ย เอางี้สิ มันเปิดตารางได้นี่หว่า งั้นเปิดตาราง แต่ก่อนจะเปิดตารางคุณต้องคำนวณหาอะไร KL หาร R ส่วน R คราวนี้จะคำนวณ KL หาร R คุณก็ต้องสมมุติหน้าตัดขึ้นมาก่อนถูกไหม เอามีมาด้วยใช่ไหม โอเค ตรวจสอบผมนึกว่าออกแบบ Y flank เท่าไหร่ครับ K เท่ากับ 1 เพราะมันเป็น pin pin L เท่ากับ 5 6 0 อย่าลืมต้องเป็นหน่วยเซนติเมตร R ใช้ R อะไร R min ก็คือ RY ถูกไหม มันมี 2 R นะครับ ไอ้นี่ R RX เท่ากับเท่าไหร่ครับ
3.75
ไม่ผมกำลังจะบอกให้ทั้งสองก่อน เดี๋ยวงงอีกไงว่าใช้อะไรวะ เอา I เท่าไหร่ อะไรนะ
เนี่ยอ๋อ แต่เวลาเราไปแทนในสูตรเราต้องใช้ R Y
ครับแล้วพอ จะเปิดภาคผนึก
เราจะได้ค่า KL เอ้ย KL นะ KL ส่วน R เลยใช่ไหม
ใช่
เท่าไหร่
แล้วเราก็มาเปิดค่า
หา FA ใช่ไหม
ใช่มาเปิดค่า AL ส่วน R สมมติว่า AL ส่วน R เท่ากับ22แบบเนี้ย แล้วก็มาหา FA แต่เราต้องรู้ก่อนว่า FY ของเราอะมัน 3,400 3,000 หรือว่า 3,000 3,200แต่ส่วนมากก็ 3,400
อ้าวซวยแล้วเกิน 130เสายาว ใช่ป่ะ เพราะว่า CC มันคือประมาณ130อ่ะ 134 อ่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าเราได้มา150.09อะไรอย่างนี้
อันนี้เราไม่รู้แต่เราก็คิดว่าน่าจะเป็น 551เราไม่มีจุดนั้น
ใช่ไหม CC เท่าไหร่
คือเราพอแกปัดลง
เนี่ยเสายาวดีนะเพราะสูตรมันสั้น ใช่ไหม ตอนสมัยอาจารย์ทำอาจารย์ชอบนะเสายาวเลยเพราะสูตรมันสั้นแต่ถ้าเกิดเสาสั้นแล้วสูตรยาวนะเนี่ย ลองคอลัมน์ เพราะฉะนั้น P ใช้ FA แล้วกันนะ
อุ๊ย อุ๊ย
พาย
เป็นลมไปนานไหม
อะไรวะจ่าย
นะ
เป็นลมไปนาน
พายกำลังสอง หารเหรอ หารข้างล่าง
เอาหลังมือแกหลังมือไปเลย
แค่นี้เหรอ
ตัดกันตัวได้ไหม FA
ถูกไหม
จาก 100%
เท่าไหร่ครับ
474.3ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้เปิดตารางได้นี่หว่า
ใช
ครับผม
่
ใช่ไหมอ๋อแต่เขาเก่งคำนวณไม่เป็นไร
อืม เปิดตารางดีกว่าครับผม
เอ้ยถ้าเกิดใครบอกเปิดตารางคุณก็บอกว่าเปิดตารางนะไม่ใช่อยู่ลอยๆมาจากไหนอาจารย์ไม่รู้คุณโมเมมาเปิดตารางเท่ากับเท่าไหร่นะ474บ้าเป๊ะเท่ากันไหม
4.3 1 3
ถูกไหมครับ KSC
150 474เอา
โอ้วันนี้รู้สึกชีวิตสโลว์ขึ้นเยอะเลยเนี่ยไม่เคยสโลว์อย่างนี้มาก่อนเลย
ก็ใช้51ของเรา
คิดอะไรช้าๆเนิบๆแบบเนี้ย
เอา
51
อ้าว FA
ไม่ใช่อย่างเงี้ยนะ
อ๋อ ปัดขึ้นมา
474
ได้ศูนย์ดี
นักศึกษาอย่าลืมเขียนหน่วยนะครับถ้าไม่เขียนหน่วยมาศูนย์เลยนะหน่วยอย่าลืมเขียนนะครับหน่วยอย่าลืมนะเพราะฉะนั้น
การบ้านทำยัง
อะไร P P
PA
A นะ A P C อะไรก็ได้นะ P C A แล้วนะเท่ากับ4 7 4คูณ เนี่ยพอเวลามันสโลว์แล้วเนี่ยอาจารย์ก็ทำความคิด
ทำ
คูณ A
ฮะ ใช่ไหม
นี้ก่อน นี้ มา
เท่าไหร่
นี้ไอ้นี้ลูกคว่ำ นี้ลงมา ตอนนี้ ที่เรายังไม่เห็น
เห็นไหมพอดีเปาะเลย
ไม่เปาะเลย
เออ19โต๊ะเลย
เป็นไงฮัลโหล
เท่าไหร่ครับ พอเสร็จแล้วเราก็อยากจะรู้ safety factor นะครับ safety factor คุณก็เอามันต้องมากกว่าหนึ่งใช่ไหมมากกว่าหนึ่งต้องเอาต้านทานหารด้วยอะไรอ่ะ
3.7
กระทำเท่าไหร่ครับ
ยิ้ม
3.7
จะ
ไม่มา
โอเค
โปรเจกต์
ไม่ มันไม่ได้ over มันโอเคเพราะอะไรเพราะอันนี้มันให้เช็คไง3โอเคครับเป็นอาจารย์ก็โอเคก็ใช้ได้3เพราะอะไร
เพราะมันไม่ใช่
หน้าตัดเนี่ยมัน15เซน ถ้าคุณเอาเล็กกว่านี้มันดูไม่สวยในเชิงสถาปัตย์แล้วแหละ10เซนเสาว่าอะไร10เซน ถูกไหมเพราะนั้นถ้าคุณไปออกแบบโครงสร้างเหล็กต้องคิดถึงเรื่องสถาปัตย์ด้วย ขั้นต่ำเสานะ ก็15เซนแล้ว ยกเว้นคุณต้องการให้เสานั้นไปฝังในผนัง
safety
ได้ก็คือ10เซน
กัน ต้อง safety
ไม่งั้นคุณใช้เสา5เซนเหรอโอ้โหเล็กนิดเดียวอ่ะไม่ได้ ไอ้ต่อไปอะไรนะ อันนั้นไอ้แรงดึงเนี่ย อ๋อเมื่อกี้โทษทีอันนี้ไม่ให้เช็ค แรงดึงมันก็เท่ากันใช่ไหมครับ
1 4
แรงดึงเท่าไหร่นะ3.6 3.6นะ FT เท่าไหร่ FT เท่ากับ 3.6 ตันใช่ไหม เพราะนั้น F เอา F อะไร FTT F ต้านทานอ่ะ นี่แล้ว คูณอะไร คูณ area เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ ขออนุญาตเขียนตรงนี้นะ เท่าไหร่ครับ FS สำหรับชิ้นส่วนรับแรงดึงก็คือ 40 หารด้วย 3
กูไม่นั่งเขียนเลยนะ กูไม่นั่งเขียนเลย
อันนี้มั่วแล้ว
ไม่ใช่อาจารย์เพราะว่าเมื่อกี้อาจารย์
ผมมั่วเองอ่ะ
ได้ดีใหม่ด้วย
เท่าไหร่
เดือนขึ้นอยู่ต้องเรียบร้อยแล้ว
ใช่ 5.36 ป่ะ เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยว ผมยังงงเลยเดี๋ยว area คูณด้วย 0.6 fy มันคือเท่าไหร่มันคือพันนิดๆ 1,400 ป่ะ
1,400
นี่ แล้วก็หารด้วยไอ้ 3.6 3,600 ป่ะ เดี๋ยวงงอีกอันนี้ก่อนนะ เดี๋ยวหาว่าอาจารย์สอนเร็วอีก อะไรเนี่ย F P F P ใหญ่อันนี้คือต้านทานนะต้านทานเท่าไหร่
57 ตัน
เท่าไหร่นะ
57.8 ตัน
เพราะฉะนั้น โอ้ยังนึกถึงตอนที่สมัยอาจารย์ไป เป็น trainer The Brain อะไรแม็กอย่างนี้เลย ต้อง slow life อย่างเงี้ย57อันนี้ตัวใหญ่ด้วย หารด้วย 3.6 เท่ากับ อะไร ฮะ เจ็ด อ่ะโอเคนะตามนี้ ในคอมพิวเตอร์ เวลาที่คุณ run โปรแกรมมันจะเขียนอย่างนี้ 3.7 ใช่ไหม มันเขียนแบบนี้ กดปุ๊บ run มาแบบนี้เลย อย่างนี้รู้เลยว่าถ้ามันจะพังไหนพังก่อน ชุดนี้พังก่อน ในคอมพิวเตอร์ คุณก็ ใส่เหล็กเล็กๆก่อนไอ้นี่จะไม่เกิน1มันจะแดง เพิ่มเหล็กก็ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนั่นคือคอมพิวเตอร์มันทำงานแบบนี้ นะครับมันคือเข้าสู่กระบวนการนั่นเอง และเวลาออกแบบไม่ใช่อย่างที่อาจารย์บอกอะว่าโอเคมัน 1.57 เนี่ยโอเคนี่แหละแต่ต้องคำนึงถึงความเหมาะสมความสวยงามทางสถาปัตย์ถ้าคุณบอกว่าเอ้ยอาจารย์ใหญ่ไป ใช้แค่1นิ้ว1นิ้วทำสะพานคนเห็นเริ่มจะพังบอกว่าน่ะ1นิ้วนิดเดียวแต่1นิ้วอาจจะรับได้เพราะแรงดึงรับได้ไงครับแต่มันไม่เหมาะสมทางสถาปัตย์ความสวยงามนะครับ บอกไว้ ตรงนี้ยังไม่ได้เริ่มเรื่องคานอันนี้วันนี้เข้าใจนะช้าเข้าใจแตกแรงได้แล้วก็ถ้าออกข้อนี้ออกข้อสอบทำได้นะ อาจารย์ไม่ต้องไปน้ำตกอีกแล้วนะ ทำได้นะครับถ้าออกข้อนี้
อยากไปก็บอกอาจารย์
รุ่นพี่เราตกเกือบครึ่ง
ชวนด้วยนะครับอาจารย์ ชวน
เจอข้อนี้เพราะอะไรครับแตกแรงไม่เป็น
อยาก ไป
ครับอาจารย์จึงต้องสอบใหม่
ไม่มีนะครับมีที่อยากไป
นะครับแต่รุ่นเราโอเคมาเฉลยให้ดู
มาก็ห้ามไปไม่ได้เลยครับ มีลูกอยู่นะอยากไป เดี๋ยว จบเลยนะ เวลาอยู่แล้ว ซื้อได้ เห็นไหม
นักศึกษาดูอันนี้นะครับ อันนี้2แผ่นใช่เปล่าวะ2หรือ3ผมให้แล้ว2หรือ3แผ่น3แผ่นสรุปสูตรทั้งหมดเกี่ยวกับเหล็ก แค่3แผ่น
แค่มา
อาจารย์จำแค่นี้แล้วเอาไปทำงานจริงได้ Tension เหรอมีอะไรอ่ะ AS require ก็เอา F หารด้วย 0.6 FY จบเรื่อง tension แล้ว ถ้ามีน็อตอ่ะเอาง่ายเลยก็แล้ว area เป็นอะไรก็ลบไอ้รูเจาะออกไปดิ นั่นคือหลักการแนวคิดนะจะกลับมาเร็วแล้วเนี่ย โทษทีนะ อาจารย์มองว่ามันง่ายเพราะว่า ถ้าแรงดึงนี่มันง่ายมากเพราะมันไม่ต้องไปคิดว่ามันโก่งดอกมันยาวอะไรทั้งนั้นเลยครับคุณหาแรงได้ไหมล่ะถ้าหาแรงได้คุณก็หารด้วยแค่ 0.6 Fy แต่ Fy อย่าไปจำว่ามันแค่ 2,500 นะโจทย์บางทีมัน 2495 2498 หรือถ้าเป็นเกรด SM 450 FY เป็นเท่าไหร่ไม่รู้ 3,000 มั้ง ครับมันขึ้นอยู่กับเกรดเหล็กนะ เช็คแค่นี้ครับ สำหรับ member รับแรงดึง เอ้แล้วแรงอัดล่ะที่เราเรียนกันมานี่ครับ นี่แค่แรงอัดที่เรียนแล้วมันยากไม่เข้าใจมีแค่นี้ เอง ตอนแรก อาจารย์คิดเอาเองคุณนึกถึง CC ก่อนคือ130ถึง134ถูกไหม ตอนนี้คุณชอบแล้วเราเปิดตารางมันง่าย แล้วคุณเอามาเจอกับอะไรครับ KL หาร R ถูกไหมแล้วถ้าเกิดถ้า CC ถ้า KL หาร R มันมากกว่า CC เป็นเสาอะไร นึกถึงกราฟนั้นน่ะ เสายาวเสายาวก็สูตรสั้น ถ้าเสาสั้นก็สูตรยาวเนี่ยครับที่มันเนี่ยสูตรยาวเนี่ย อันนี้สำหรับโครงสร้างรับแรงอัดหรือเสา
สองยาว
แต่ถ้าข้อสอบอาจารย์ฟังนะกำหนด FY เท่ากับ 2,500 คุณซวยไหมเปิดตารางได้ไหม เดี๋ยวอาจารย์จะ บอกไม่ให้เปิดตารางก็คือถ้าอาจารย์ไม่กำหนด 2,400 2,400 ผมรู้ว่ามันเปิดตารางได้แต่ถ้า 2,500 เปิดได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เอาแบบไม่ได้ดีกว่ามันจะง่ายไป ไม่ได้เพราะนั้นพอไม่ได้ปุ๊บคุณต้องโดนนี้ นะครับแนะนำว่าคุณต้องลองเขียนสูตรใน Excel ดูเพื่อ cross check อีกทีว่ามันถูกไหมสูตรยาวนี่สำหรับเสาสั้น มันไม่มีอะไรเลยนะครับอันเนี้ยเสาอย่างเดียวเลยนะครับ นะ ขั้นตอนแรกนะครับ Data วิธีการคิดนะคำถามเฮ้ยเรารู้ความยาว L ไหม แรงอัด ไอ้ส่วนนี้คือยากที่สุดต้องวิเคราะห์มาถ้าโครงสร้างยากๆก็ต้องใช้อะไรครับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการทำงานจริงนะ ลักษณะการยึดรั้งหัวท้ายมีผลต่ออะไรครับ ค่า K ถ้าลำดับแบบนี้คุณจะไม่พลาดละ L รู้โน้ตนิดนึงนะหน่วยต้องเป็นเส้นในการคำนวณเสมอเดี๋ยวพลาด แรงอัด วิเคราะห์มา แต่ไอ้สิ่งที่ยากคือตรงนี้เขาเขียนว่าเนี่ยไอ้นี่แหละยากต้องหา แรงอัดจะได้ต้องหาน้ำหนักมาก่อน แล้วก็ยึดรั้งหัวท้ายเป็นอะไร นะครับพอเสร็จปุ๊บมาเรื่องของการออกแบบจะออกแบบได้คุณต้องทำไมครับเดาสุ่มไปก่อนเดา area require ก่อน ถูกไหมถ้าคุณไม่เดาคุณจะไม่รู้ค่า R ไงครับ เดายังไงก็เอา FC หารเดาไปเลย 0.6 FY ไปก่อน อันนี้คือเดานะครับเพื่อที่จะเอาหน้าตัดมันมานะครับ แล้วก็เช็คตามนี้ อันนี้เปรียบเทียบ KL หาร RCC แต่อาจารย์น่ะพยายามจะวาดกราฟเสมอเพราะว่าถ้าอาจารย์วาดกราฟมันจะกวนอาจารย์ไม่ได้อาจารย์จะเถียงใหญ่เลย กราฟรูปนี้เป็นกราฟที่ตอบโจทย์เรื่องของ member รับแรงอัด โอเคไหมถ้ากราฟรูปนี้ถ้าคุณต้องวาดได้นะอันนี้เป็นอะไรครับ F อะไร อันนี้เป็นอะไร
KL ส่วน R CC
เนี่ย แค่นี้กราฟพอคุณเจอกราฟรูปนี้เอาคุณรู้แล้ว ไอ้นี่เสายาวไอ้นี่เสาสั้น CC เท่ากับเท่าไหร่130ถึง134ขึ้นอยู่กับ FY ถูกไหม กราฟรูปนี้จะเป็น key และมันจะทำให้คุณรู้ว่ามันคืออะไรนะครับ แล้วข้อสอบอาจารย์อาจจะบอกว่าให้อธิบายกราฟรูปนี้ก็ได้เป็นไปได้ เพราะข้อสอบ take home ดีไหมข้อสอบ take home ดีนะ ข้อสอบ take home เอากลับไปทำที่บ้าน เพราะฉะนั้นอย่าคาดว่ามันง่ายนะ มันยากหน่อย แต่ว่า take home นี่คือช่วยแล้วเพราะคุณสามารถไปติวกันได้นะครับ อาจารย์จะได้ไม่ปวดหัวแล้วนะครั้งต่อครั้งที่สองนะครับ
รอบนี้อาจารย์
เรื่องเสานี่มีใครมีคำถามไหมครับ ถามหน่อย
นี่ขึ้นเรื่องใหม่หรือว่ายังไง
ยัง
ยังไม่ได้ขึ้นเรื่องคานเลย
แก ว่าไอ้สามแผ่นเนี้ยคือสรุปของแกเกี่ยวกับ
เรื่องเสาใครมีคำถามไหมครับ
ใช่เลยครับ
ไม่ที่แกสรุปมาให้อะที่แกสรุปตามความเข้าใจแกสามแผ่น
ฟังมากไหม
เสาสั้นผูกยาวเสายาวผูกสั้นอะไรแบบนี้
อาจารย์จะให้ดูข้อสอบระดับสามัญวิศวกร ข้อสอบ